มือของเราที่เราทำมันดี มันก็ไม่สะท้อนกลับมาหาเรานะ แต่ถ้าเราทำมันไม่ดีมันก็สะท้อนกลับมาหาเรา ก็ทำให้เรา คอยที่จะเดือดร้อนเมื่อเราทำแล้วคือเราเอาสภาพให้มันดีเราไม่ต้องรีบร้อนนะ ทำอะไรก็แล้วแต่ละ ทำให้มีสติ ยืนเดินนั่งนอนเราทำให้มีสติ ให้ทานรักษาศีล เจริญสมาธิวิปัสสนากรรมฐานก็ทำอยู่กับปัจจุบันของเรานี่แหละ ถ้าเราไม่มีเวลาไปวัดเราก็ทำอยู่กับ บ้านก็ได้กับที่ทำงานก็ได้กับคนรอบข้างก็ได้ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จิตใจมีเมตตา เบิกบานแจ่มใสเนี่ย เราก็ทำอยู่กับปัจจุบันเนี่ยเขาก็เรียกว่า สิ่งที่ทำให้เกิดเป็นคนได้ก็คือมีศีลห้านี่แหละนะ สิ่งที่จะทำให้จิตภูมิจิตใจเรายกจากคนไปเป็นสู่เทวดาก็คือ เทวธรรมก็มีหิริมีโอตตัปปะหิริก็คือความเกรงกลัวต่อบาป โอตตัปปะ หิริก็คือความละอายใจต่อสิ่งที่เราทำไปมันไม่ดีเราก็ละอายใจ เมื่อมันไม่มีคนเห็นตัวเราก็ต้องเป็นคนเห็นนะ โอตตัปปะก็คือความเกรงกลัวต่อบาปกรรม สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับเรานะ บาปกรรมเนี่ยมันมีตานะ ถึงไม่มีใครเห็นบาปกรรมก็คือ จิตใจของเรานี้ใจเราก็เป็นคนมันก็บันทึกไว้ในจิตใจทำให้จิตใจเราก็เป็นทุกข์นะ หนีอะไรก็หนีพ้นได้แต่หนีผลของกรรมหนีไม่ได้นะ ทั้งอดีตชาติทั้งปัจจุบันชาติและทั้งอนาคต ที่จะมามันก็อยู่ สิ่งที่เรา แต่ก่อนเราไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนไม่ได้ฟังธรรมะ เราก็เป็นผู้รู้น้อย เราก็ยังไม่เป็นสิ่งที่ เหมือนครับถ้าเป็นดอกบัวก็คือดอกบัวที่ยังไม่โผล่น้ำขึ้นมา ดอกบัวที่อยู่ในโคลนตมนะ อาจจะเป็นอาหารของคน อาจจะเป็นอาหารของพวก เต่าพวกปลาไหลก็ได้หรืออาจจะเน่า ตายตั้งแต่อยู่ในโคลนตมก็ได้นี่คือดอกบัวเหล่าที่หนึ่งนะ ดอกบัวเหล่าที่สองก็คือ โผล่ขึ้นมาอยู่ระหว่างกลางน้ำ ก็ยังไม่พ้นอาจจะเป็นอาหารของเต่าและปลาก็ได้ เหล่าที่ สามก็คือเหล่าที่โผล่ ที่ยังไม่โผล่น้ำที่มาอยู่ระหว่าง จะโผล่น้ำ ก็คือ ก็ยังพอที่จะ ถ้าฟังธรรมะก็คือฟังครั้งสองครั้งนะก็เข้าใจนะแต่ถ้า เราที่อยู่ในโคลนตมนะสอนยังไงก็ไม่จำสอนยังไงก็ไม่จำฟังยังไงก็ไม่เข้าใจนะ อันนั้นเขาเรียกว่าปะทะปรมะนะ แล้วก็ ที่อยู่กลางน้ำก็คืออยู่อาจจะเป็นอาหารของเต่าและปลาก็ได้ ยังไม่มีโอกาสที่จะโผล่ขึ้นมา เหนือน้ำ เราที่ สามก็คือเราที่ อยู่ระหว่างจะโผล่ขึ้นมาจากน้ำเราที่สี่ก็คือโผล่ขึ้นมาจากน้ำแล้ว เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นมาก็จะบานได้เลยก็เหมือนกับ คนที่มีวาสนาบารมีฟังธรรมะอะไรมามากแล้ว แม้ฟังครั้งเดียวก็เข้าใจ เหมือนกับธรรมะก็เหมือนพระแสงพระอาทิตย์นั่นแหละโผล่มา เมื่อกระทบจิตใจของคนคนนั้นเขาก็ เข้าใจแล้วก็บานขึ้นมาเลย ก็เป็นสิ่งที่สวยงามดอกบัวที่สวยงามขึ้นมาเลย อันนี้แหละเขาก็เรียกว่า ชนชั้นระบบ ของจิตใจชนชั้นของแต่ละคนระบบการได้ บ่มอบรมบ่มนิสัยมามันไม่เหมือนกันคนเรา มีทั้งปะทะปรมะแล้วก็มีทั้ง ฝนจะตกมาทั่วฟ้าก็เหมือนกับกะละมังที่คว่ำอยู่ก็ไม่เข้าไปในกะละมังนะ แต่ถ้าเรา มีสัมมาทิฏฐิก็คือเปิดกะละมังขึ้น ฝนจะตกมากระปิดกระปอยบ้างแต่นานๆไปน้ำก็จะเข้าไปสู่กะละมัง ค่อยๆเต็มกะละมังนะก็เหมือนจิตใจของเรานี้เราต้องเปิดใจกว้าง ถ้าเราอยาก เขาอยากว่ามีคน ถ้าร้อนเราก็เปิดแอร์นะถ้าเราอยากมีคน take care เราก็ต้องเปิดใจ ถ้าเราอยากเข้าใจในธรรมะเราก็ต้องเปิดใจ เปิดใจเป็น เรียกว่าเป็นแก้วที่พร่องน้ำ คอยรับ ฟังรับชม ได้ยินจากคนอื่นๆบ้างอะไรบ้าง สิ่งที่รอบข้างของเราเราก็เอามาเป็นธรรมะทั้งหมดเรามองโลกในแง่ดี มองโลกในแง่ดีก็คือเราคิดบวกนั่นแหละ อันนี้ก็ทำให้เราเปลี่ยน จิตใจของเราได้นะ นี่ระบบ การที่จะเปลี่ยนจิตใจของคนเราเน่ะก็ ต้องใช้เวลานานนะค่อยๆเปลี่ยนไปไม่ใช่ คนเราไม่ได้ดีมาตั้งแต่อ้อนแต่ออก แต่ถ้า ตั้งแต่อดีตชาติที่เรา ที่เราขับเคลื่อนดวงวิญญาณ ตั้งแต่อดีตชาติถ้าเรามาจากชั้น เทวดาเราก็มาเกิดเป็นมนุษย์ ภูมิจิตใจของเราก็จะมีความละอายต่อบาป มีความเกรงกลัวต่อบาปแล้วก็จะมีผู้ที่มีเมตตามา จิตใจไม่โหดเหี้ยมไม่โหดร้ายทารุณนะ เขาก็เรียกว่ามีพื้นฐาน มีความเมตตาอยู่ ในจิตใจเป็นพื้นฐานเนี่ยมันดีนะคนเรา แล้วก็ไม่มีใครรู้มาตั้งแต่อ้อนต่อออกเราก็ค่อยบอกค่อยๆสอนกันไป บางคนก็ดีมาตั้งแต่อ้อนต่อออกก็กลัวบาปกลัวกรรมมาตั้งแต่อ้อนต่อออก เขาเรียกว่า เป็นเพราะบุญวาสนาบารมี จากภพภูมิพื้นของจิตใจที่เป็นนิสัย นิสัยก็คือสิ่งที่นอนเนื่องอยู่ในจิตใจของแต่ละคนที่มา เหมือนกับ เมล็ดข้าวนี่แหละเมล็ดข้าวพันธุ์ไหนมันก็เป็นพันธุ์นั้นนะเอามาปลูกเหมือนกัน แต่ถ้า เหมือนกับความดีนี่แหละมันก็อยู่ในเหมือนเป็นกลายเป็นเมล็ดนั่นแหละกลายเป็นวิญญาณ สิ่งที่มาแฝงมากับดวงวิญญาณของเรานะก็คือภพภูมิต่างๆที่ เราเมื่อมาเกิดแล้วเราก็เป็นผู้ที่มีนิสัยมี วาสนาบารมีที่ดีแล้ว บุญกรรมเก่า ที่มาทำให้เราเกิดบุญวาสนาในชาตินี้ อันนั้นเขาก็เรียกว่า เป็นบุญวาสนาการที่จะสร้างให้เป็นบุญวาสนาก็เพราะว่าเรา สะสมบารมีมา หลายๆภพหลายๆชาติ วาสนานี่มันแข่งกันไม่ได้นะไม่ใช่เรือนะไม่ใช่รถวาสนานี่มันแข่งกันไม่ได้วาสนาใครวาสนามันนะ กรรมของใครกรรมของมันนะ อันนี้แหละที่เราพูดมา การเปลี่ยนนิสัยเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญนะ ภพภูมิที่ เราพูดมาถึงก็คือภพภูมิที่เป็นเทวดามีหิริ และความละอายต่อ บาป มีโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปนะอันนี้แหละ ทีนี้ภูมิที่เป็นพรหมก็คือ คนที่จะเป็นพรหมได้นะก็คือเราก็ต้องมีวิปัสสนาสมถะ วิปัสสนาสมถะกรรมฐานก็คือความข่ม นั่งสมาธิแล้วก็ข่มใจได้ชั่วคราวเหมือนกับว่า ไม้ที่เอาไปทับหญ้านะหญ้ามันก็จะเหลือง ชั่วขณะเมื่อเปิดไม้ออก หญ้ามันก็จะกลับเขียวขึ้นมาเหมือนกับ การนั่งสมาธินี่แหละเรามีจิตใจมีสมาธิแล้วเรานั่งสมาธิ เรา ละกิเลสได้ชั่วคราวในขณะที่จิตใจเรา แน่นิ่งก็คือมันก็ไม่มี อารมณ์ที่เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็ไม่ได้เข้ามานะ มันก็ทำให้เราได้ ละกิเลสได้ชั่วคราวในที่ตอนที่เรานั่งสมาธินะ แต่ว่านั่งสมาธินี่เขาไม่นิยม เพราะว่านิยมไปนาน เพราะว่าเราก็ต้องหิวก็ต้องมากินข้าวก็ต้องออกสมาธิมานะ อันนี้ การนั่งสมาธิมันจึงไปให้ไปเกิด คนเราเมื่อ ละกิเลสได้ชั่วคราวก็ มีจิตใจสงบก็ไปเกิดเป็นสู่พรหมโลกนะ พรหมโลกก็คือสภาวะ มันมีหลายชั้นนะ พรหมโลกก็มีจตุมหาราชิกาตาวติงสายามาตุติตานิมมานรตีปรนิมิตาวตีแล้วก็ พรหมโลกชั้นสูงสุดก็ได้แก่พรหมโลกที่ ไม่มีเพศนั่นแหละที่เราเคยพูดให้ฟัง ทีนี้ ภูมิ ที่เจ็ดก็คือภูมิของ วิปัสสนากรรมฐานก็คือความรู้แจ้งเห็น